ก้าวแรกของความฝันทางอากาศยานรบ โครงการเครื่องบินรบต้นแบบแห่งชาติคือหนึ่งในความพยายามครั้งสำคัญของประเทศในการสร้างขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศด้วยตนเองไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์แต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการวิจัยและการพัฒนาอุตสาหกรรมอากาศยานที่เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจและความมั่นคง ความเป็นมาของโครงการ โครงการนี้เริ่มต้นขึ้นจากความต้องการลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศ การพัฒนาเครื่องบินรบด้วยตนเองเป็นทั้งการสร้างอำนาจอธิปไตยทางทหารและการวางรากฐานให้อุตสาหกรรมการบินในประเทศเติบโตอย่างมั่นคง วัตถุประสงค์หลักของโครงการ 1. สร้างเครื่องบินรบที่ตอบโจทย์ภารกิจป้องกันประเทศ 2. พัฒนาขีดความสามารถทางเทคโนโลยีและบุคลากรในประเทศ 3. ลดค่าใช้จ่ายระยะยาวจากการนำเข้าเครื่องบินรบ 4. เพิ่มโอกาสทางการตลาดและการส่งออกในอนาคต การวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี การสร้างเครื่องบินรบต้นแบบต้องอาศัยความรู้ขั้นสูงในหลายสาขาไม่ว่าจะเป็น แรงขับเคลื่อนจากเครื่องยนต์ไอพ่น การออกแบบแอโรไดนามิก ระบบอาวุธและเรดาร์ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสาร การพัฒนาเหล่านี้ช่วยต่อยอดสู่การประยุกต์ใช้ในภาคพลเรือนเช่นอากาศยานพาณิชย์และระบบอวกาศ ขั้นตอนการออกแบบและทดสอบ การออกแบบเริ่มจากการเก็บข้อมูลความต้องการทางทหารก่อนเข้าสู่การสร้างแบบจำลอง3มิติและการทดสอบในอุโมงค์ลมหลังจากนั้นจึงเข้าสู่กระบวนการผลิตต้นแบบจริงเพื่อทดสอบการบินซึ่งแต่ละขั้นตอนกินเวลาหลายปีและต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก ความท้าทายที่ต้องเผชิญ งบประมาณมหาศาลที่ต้องใช้ต่อเนื่อง การขาดแคลนบุคลากรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ความกดดันจากนานาชาติในด้านเทคโนโลยีอาวุธ การแข่งขันกับประเทศมหาอำนาจที่มีความก้าวหน้าล้ำหน้าไปมากแล้ว ประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคม แม้โครงการจะใช้ทรัพยากรมหาศาลแต่ก็ส่งผลดีหลายด้านเช่น สร้างงานให้กับวิศวกรนักวิจัยและแรงงานทักษะสูง กระตุ้นให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆที่ต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมอื่น ยกระดับชื่อเสียงประเทศด้านเทคโนโลยีและความมั่นคง กรณีศึกษาจากต่างประเทศ หลายประเทศเคยเริ่มโครงการเครื่องบินรบของตนเองเช่น เกาหลีใต้กับโครงการ KF-21 ตุรกีกับโครงการไทย TFX อินเดียกับโครงการ Tejas สิ่งเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าการพัฒนาเครื่องบินรบต้นแบบไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้หากมีการลงทุนอย่างจริงจังและการสนับสนุนระยะยาว ก้าวต่อไปของโครงการ โครงการเครื่องบินรบต้นแบบแห่งชาติยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นแต่เป้าหมายระยะยาวคือการสร้างเครื่องบินรบที่พร้อมใช้งานจริงการวางยุทธศาสตร์ต่อเนื่องและการร่วมมือกับพันธมิตรต่างประเทศถือเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาโครงการนี้ไปสู่ความสำเร็จ บทสรุป โครงการเครื่องบินรบต้นแบบแห่งชาติไม่ใช่แค่การสร้างอาวุธใหม่แต่คือการสร้างอนาคตทางเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมของประเทศแม้อุปสรรคจะมากมายแต่หากมีความมุ่งมั่นและการวางแผนที่ชัดเจน โครงการนี้จะกลายเป็นหลักฐานสำคัญของความมั่นคงและความภาคภูมิใจของชาติ